สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปรินทร์เจริญชัยชนะศิลป์อยู่บนต้นลองกองนะคะ ซึ่งประทับใจมากๆ อดไม่ได้ที่จะขึ้นมาบนต้นนะคะ เพราะว่ามันดูสิคะ สวยมากๆเลย อย่างกับเอาทองคำมาแขวนอยู่บนต้นไม้อะสวยมาก กล้องช่วยซูมไปหน่อยนะคะ ซูมไปตามจุดต่างๆนะที่มันมีลูก โอ้โห สวยงามมากๆค่ะ ซูมไป ซูมไป แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใครเข้ามาง่ายๆนะคะ อันนี้เขาใช้สาวเกษตรนะ เขาเลยให้เราเข้ามาดู แล้วก็ให้มาถ่ายทำลงพื้นที่จริง แล้วก็ให้ถ่ายทำตรงนี้เป็นวิทยาทาน ให้คนได้รู้ว่า ไคโตซานสาวเกษตรเนี่ยมันปลอดสารพิษจริงๆเนาะประทับใจค่ะ เล่าแค่นี้แหละไม่อยากพูดอะไรเยอะปลื้มปลื้มแชร์ด้วยนะจ๊ะ แชร์ด้วยใครที่ดูคลิปนี้แล้วแชร์ให้คนอื่นๆดูด้วย ขอบคุณมากค่ะ
สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน